นั่งเกวียนละไปเที่ยวบ้านโหล่นกับพี่ไม่น้อง ไปดู
โอเคนี่แหละ เดี๋ยว แหละไปไป
โอ้มันมาแล้วมื้อนี่
คือบ่คือบ่ยกดูยกดู
โอ้หนักเฮ้ยหนักหนัก โอ้ห้ามเนี่ยไม่
ยิงตึงยิงตึงยิงตึง
โอ้ปลาคอปลาคอ
ไปยังวะ โอ้ห่างเลย เดี๋ยวนี้มันก็บ่คือแต่ก่อนวะหากินก็บ่หมาน ปลาอหย่างมันไปใส่เบิดมันคือบ่อุดมสมบูรณ์วะ
มันสูญพันธุ์ไปเลยติโม
แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เป็นแบบนี้นะ แม่เฮาเว้าให้ฟังแต่กี้อุดมสมบูรณ์หาปลาก็ได้ง่ายแต่นี้จักเป็นหยังใส่เบ็ดก็บ่ถึก เขาก็เป็นแห้งๆจักเป็นหยัง
ที่หมู่บ้านเราเป็นจั่งซี้มันเกิดขึ้นเพราะอิหยังวะจารย์
เขาคิดว่ามันเกิดขึ้นจากสารเคมีว่ะเพื่อน
แม่นอยู่เพื่อน แม่น้ำซีเรามีแต่ขยะแล้วก็สารเคมี
หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านต้นน้ำ สิเฮ็ดจั่งใดให้สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้น
เราลองไปชวนหมู่เราในโรงเรียนไปเก็บขยะตามแม่น้ำกันบ่
เออ ความคิดดี แล้วก็ อั่น รณรงค์ให้ชาวบ้านเลิกใช้สารเคมี หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ป่ะป่ะกลับบ้านมื้ออื่นเช้าเราไปลองสวนเบิ่ง
ไปไป
ไป มื้อนี้เราสิพากันไปเก็บขยะในชุมชนของเราตามแหล่งน้ำให้สะอาดน่าอยู่
รณรงค์ให้ชาวบ้าน ลดการใช้สารเคมี หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์
จักเฮาสิไปซอยเฮ็ดหยังมันบ่แม่นเรื่องของเรามันเป็นเรื่องของชาวบ้านเขา
เนาะแม่นอยู่จะอีไปเฮ็ดหยังมื้อแลงนี่ก็บ่ว่างพร้อม
อีหลีล่ะเนาะบ่ต้องไปดอก
เออคร้าน
เธอลองเบิ่งสภาพแวดล้อมบ้านเราแหน่ มันโทรมเบิดแล้ว เราต้องไปช่วยกันพัฒนาให้มันดีขึ้น
ขนาดรุ่นเราก็ยังส่ำนี้แล้ว กว่าสิถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
ถ้าพวกเราบ่ช่วยกัน แม่น้ำชีมันก็สิไหลไปซื่อนั่นล่ะ
แม่นแม่นถ้าซั้นมื้อแลงเราพากันไปเลยเนาะ
อืมแม่น
แม่นแม่น
พอตกบ่ายก็เดินไพรเข้าป่าไปชมทุ่งกะมัง ไปดูฝูงลิงกังแย่งกันจีบแม่นางชะนี ไปดูฝูงปลากัดฟัดกับปลาช่อนกลางลำน้ำชี แม่ปลาหมอตัวดีมันเลยตีกับปลากระเป้าตัวใหญ่ นั่งเกวิยนต์ละไปเที่ยวบ้านโหล่นกับพี่ไม่น้อง ไปดูฟักทองกลมกลืนกับข้าวโพดสาลี ไปดูแมงเม่าบิน
วันนี้เนี่ยเด็ก
ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยนะคะ เชิญ
เป็นการ
เชิญลงรถลาก
ปลูกป่า
รถราง
แล้วก็รักษา
เพื่อที่จะไปทำพิธีพราหมณ์อีกฝั่งนู้นนะคะ
พอค่ำยามแลงรีบจัดแจงหาปืนหน้าไม้
ตอนนี้ลูกบ้านมันกำลังพากันเลย ผลิตปุ๋ยผสมปุ๋ยที่ นะครับ ตามโครงการใน เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ สามร้อยพอนะครับ เพื่อฝึกไอ้ที่บ้านน่ะได้ ครับ เรียนรู้เกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์ ชีวภาพลดการใส่ปุ๋ยเคมี
ประโยชน์ของมันคือคือได้ลดต้นทุน คือเราทำปุ๋ยอินทรีย์เองนี่ มันจะลดต้นทุน แล้วเราก็ได้ คอยลดละเลิกของปุ๋ยเคมี
มันเฮ็ดให้เราเกิดความสามัคคีในชุมชนของเราพร้อม ค่ะเพราะว่า ถ้าบ่มีบ่มีการผลิตปุ๋ยจังซี่ก็อาจบางคนก็อาจบ่รู้จักกันเลยแต่ทำมาจังซี่ก็มันรู้จักกันหลายขึ้นค่ะ
ป๊าดเฮ็ดส่ำนี้น้ำคือเป็นตาเล่นขึ้นหลายแท้วะ น้ำก็ใสสะอาด
ขยะก็บ่มี สิ่งสกปรกก็บ่มี น่าเป็นตาเล่นกว่าเก่าเยอะ
เราเฮ็ดไปแค่ส่ำนี้หนึ่งโดนโดนเราเฮ็ดไปหลายกว่านี้อาจสิดีขึ้นมากกว่านี้อีกเดะเนาะว่าบ่
หลาย
นั่งเอบียนต์ไปเที่ยวบ้านหล่นกับพี่ไม่น้อง ไปดูฟักทองไล่ข่มขืนกับข้าวโพดสาลี ไปดูแมงเม่าบินเข้ากองไฟในยามราตรี ไปดูแมงกุดจีมันไล่ตีกับแมงจีนุน